พูดถึงเรื่องของความไม่ค่อยสบายใจเนี่ยนะคะคุณผู้ชมที่หลายคนออกมาพูดถึงว่าตอนนี้สาธารณสุขทำอะไรกันอยู่ อย่างเช่นล่าสุดคุณหมอจุฬานี่ใช่ไหมคะบอ
ครับ
อืม
กว่าออกจากตำแหน่งไปได้เลย
ครับ
ก็พูดในทำนองแบบนี้ก็รู้แหละนะคะว่าหมายถึงใคร มีอีกหนึ่งคุณหมอค่ะคุณผู้ชมเป็นคุณหมอที่พะเยาเขาไปเอาภาพที่คุณอนุทินเนี่ยโพสต์เอาไว้ใน Facebook คือคุณอนุทินเขาโพสต์ภาพนี้ก่อนถ้าดูจากภาพตามภาพที่เห็นแล้วเนี่ยนะคะคุณผู้ชมภาพนี้บอกสาสุขใช้คำนี้นะสาสุขนะสาสุขพร้อมครับจะทำทุกอย่างให้ทุกคนปลอดภัย
อืม
อืม
มีการแชร์มานะคะคุณผู้ชมพอแชร์มาเสร็จปั๊บเนี่ยก็ใช้คำว่าโควิดโรคกระจอกโถจะทำทุกอย่างให้ทุกคนปลอดภัยเรื่องนี้คิดว่าก็แค่เป็นการแชร์เฉยๆแต่ปรากฏว่าคุณอนุทินเห็นว่ามีใครแชร์นะรู้ว่ามีคนแชร์แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์ตอบโต้ด้วยค่ะคุณผู้ชมทั้งที่คำว่าโควิดโรคกระจอกคำนี้คุณอนุทินเคยพูดเอาไว้
อืม
ครับๆ
เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าเห็นหน้าคนโพสต์เลยเข้าใจแล้วว่าหมาไม่เข้าใจคนน่ะ
โอ้โฮ
ฮะ
นี่โพสต์ใต้โพสต์คุณหมอเหรอ
โพสต์ใต้โพสต์เลยคอมเมนต์ใต้โพสต์เลย
เหรอ
เออ
คุณผู้ชมเพราะว่าคุณหมอเนี่ยเขาใช้น่าจะเป็นรูปสัตว์เลี้ยงของเขาอะนะคะที่ขึ้นเป็นรูปโปรไฟล์คุณหมอท่านนี้คือนายแพทย์ชยานนท์บุญธีระเลิศค่ะคุณผู้ชมเข้าไปตอบโต้เหมือนกันคอมเมนต์ตอบกลับไปว่าเก่งมากหนูเก่งมาก
อืม
เท่านั้นเองคุณอนุทินโต้ตอบทันทีเลยค่ะคุณผู้ชมว่าอยู่โรงพยาบาลพะเยาเหรอเดี๋ยวไปหามารอรับนะ เป็นน้าแบบเสียงสูงนะ
อื้อฮือ ครับ
คุณหมอพะเยาตอบกลับเลยค่ะว่าต้องรู้สึกยังไงกับคนคนนี้ต้องกลัวหรือต้องสู้กับความจริงเคยรู้จริงๆไหมว่าคนที่ยืนต่อหน้าคนไข้ต้องรับผิดชอบคนไข้จริงๆมันเป็นยังไง
อืม
อืม
หรือทำแค่ประชุมและแถลงข่าว
อื้อฮือ
อืม
ร้อนมากจริงๆคุณขาเพราะว่ามันมีคนอื่นๆเนี่ยที่เข้าไปร่วมแสดงความคิดเห็นนี้ด้วยนะคะชาวเน็ตบางคนที่อยู่ในพื้นที่ก็บอกว่า
ครับๆ
ท่านจะตอบแบบนี้จริงๆเหรอครับท่านลองมาดูไหมครับว่าที่นี่เขาเป็นยังไงอย่าพูดเยอะซึ่งทั้งหมดทั้งมวลที่มีการโต้เถียงกันไปมาเนี่ยคุณผู้ชมในท้ายที่สุดคุณหมอพะเยาก็คือนายแพทย์ชยานนท์ลบโพสต์นั้นออกไปนะคะเพราะว่าท่านคงไม่ต้องการที่จะให้คนเนี่ยเข้ามาโต้เถียงกันจนบานปลายท่านก็
อืม ครับ
อืม
โพสต์ใหม่พอลบอันนี้เสร็จปั๊บท่านโพสต์ใหม่เลยบอกว่าประกาศตรงนี้เลยนะครับปัจจุบันไม่ได้ทำงานที่โรงพยาบาลพะเยาแล้วเป็นเรื่องความเห็นส่วนตัวล้วนๆไม่เกี่ยวกับโรงพยาบาลไหนทั้งนั้นและผมไม่ได้ลาออกไม่ได้โดนไล่ออกย้ายตามกาลเวลาเฉยๆครับใครเอาไปทวิตว่าลาออกเดี๋ยวพ่อจะโบยให้ลาออกจะเอาอะไรกินน่ะ
อืม
อืม
ครับ